สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สดใสค่ะ วันศุกร์สดใสใช่ไหมลูก ดูนะคะ แต่ละคนแต่ละคนลูกๆแม่กิ่ง รวมตัวกันยั่วเยี่ยเยี่ยเต็มบ้านเลยนะคะ เต็มบ้านเลยอะตูนตูน ตูนตูนหันหน้ามาหน่อยสิลูก ฮะ ฮะตูนตูนของแม่คนสวย เอาแต่แต่งตัว มันสวยแล้วล่ะลูก ตูนตูนสวยแล้ว ส่วนพี่ๆน้องๆก็เนี่ยค่ะ รับเล็บ รับเล็บที่ ที่เป็นกระดาษเสาคอนโดนะคะ ตอนนี้เสาคอนโดคอนโดของหลังบ้านก็จะหักแล้วค่ะข้างหนึ่ง เพราะว่าเขารับเล็บกันเนาะ ที่รับเล็บบ้านเราก็หมดค่ะหมด แม่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้สั่งที่รับเล็บให้ ไม่มีที่รับเล็บใช้ก็เลยพากันมารับเล็บเนี่ยค่ะ รับเล็บที่เสาคอนโดกัน เชือกหุ้มก็หายไปหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็รับแต่เป็นกระดาษ เดี๋ยวเสาหักนะลูก เดี๋ยวเสาคอนโดหักพวกหนูไม่มีที่นั่งที่นอนกันนะ เต็มบ้านนะคะ เวลาที่พวกเขารวมตัวกันที มี เอฟ ซี บอกว่าไม่ค่อยเห็นทองอ้นเลยเนี่ยค่ะ ทองอ้น จริงๆเนาะทองอ้นก็มีเกือบทุกคลิปนะคะ ทองอ้นน้องเจอน้องเกือบทุกคลิปได้นะ แล้วก็วันนี้ก็ให้เจอจัดจะเลยครับ ดมพี่บุญมี ทองอ้นเขาจะเป็นเอ่อในในบ้านน่ะจะเป็นแมวสีสีขาวดำอ่ะจะมีแค่ทองอ้นกับทองก้อนนะคะ สังเกตง่ายๆ คือพี่ทองก้อนจะตัวใหญ่ ทองอ้นจะตัวเล็กนะคะ เพราะว่าในบ้านของเราที่เป็นแบบว่าสีสีดำสีดำเยอะสีดำเยอะกว่าสีขาวจะมีแค่สองตัว เอ๊ะนำชัยลูกแกล้งน้อง ไปตบน้องแกล้งน้องอยากเล่นกับน้องนะคะ นำชัยเขาก็อ้อนแต่แม่เนี่ยค่ะ อ้อนแต่แม่ อ้อนแต่แม่ อืม แล้วส่วนกลุ่มนี้อย่าเกเรกันนะลูกนะ นี่นี่นี่เอาสิเอาสิสตูนสตูน เออเออสตังอย่าเกเรกับพี่ทองมั่นนะ เดี๋ยวสตูนเล่นหางเลย ดึงหางไว้ลูก ดึงหางสตังไว้ ดึงหางสตังไว้ จะแกล้งพี่ทองมั่นเหรอ ไม่เกเรนะลูกสตังไม่เกเรนะครับ มาเกเรกับพี่ทองมั่นได้ยังไงฮะ ฮะลูก โอ้ยหนุ่มน้อยเนี่ย หนุ่มน้อยเนี่ย หนุ่มน้อยของแม่ห้ามเกเรนะลูกนะ ไป หนุ่มน้อยห้ามเกเร เช้ามาก็วุ่นวายค่ะ จริงๆก็ไม่ได้วุ่นวายแต่เช้าหรอกวุ่นวายทุกวันทั้งวัน เวลาลูกๆรวมตัวกันที เวลาที่พวกเขาไม่นอนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือถือว่าเด็กๆเขา สดใสแข็งแรงดีแม่ก็ดีใจค่ะ การที่ลูกๆเอ่อลุกเดินเหินวิ่งเล่นหยอกกันได้นี่ก็ถือว่าดีใจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หัดแมวก็ระบาดยิ่งพอไป ได้ไปดูคลิปไปฟังของผู้กองแขกบอกเล่ามาเกี่ยวกับเรื่องบ้านของผู้กองแขกก็ ก็ต้องเราก็ต้องระมัดระวังลูกเราเหมือนกันค่ะเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผู้กองแขกนะคะ ที่ช่วงนี้ที่เจอลูกๆเอ่อ เป็นหวัดเป็นหัดกันค่ะ <coughs> บ้านเราก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ ส่วนลูกๆของแม่กิ่งก็ถามว่ามีเป็นหวัดบ้างไหมก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าคือแค่เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆ แต่อีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็ได้รับวัคซีนค่ะ วัคซีนที่ พวกเขาได้ฉีดทุกปีทุกปีเนาะ มันก็เป็นภูมิให้พวกเขาด้วยค่ะ เป็นภูมิให้พวกเขาด้วย ทำให้พวกเขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ฉีดวัคซีนเวลาที่เจอหัดมาแบบนี้ <coughs> อาการก็จะหนักนะคะ อาการก็จะหนักขึ้น ก็เป็นเพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยค่ะ ได้สนับสนุน สมทบทุนกันมาให้ลูกๆแม่กิ่งได้ฉีดวัคซีนกัน ทำให้พวกเขามีภูมิต้านทาน แข็งแรงกับโรคภัยในทุกๆฤดูค่ะ ไม่ว่าจะฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนเนาะ ตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนทั้งเดี๋ยวเย็นบ้าง เดี๋ยวร้อนบ้างเนี่ยค่ะ แต่ยังไงเราก็จะดูแลกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็มีมีเอ่อเสื้อผ้ามา ขายให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ ยังไงแม่กิ่งต้องขอโทษขออภัยด้วยที่แม่กิ่งต้องลงเสื้อผ้า <coughs> โทษทีค่ะ ขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่ที่แม่กิ่งต้องลงเสื้อผ้าให้ดูด้วยค่ะ เพราะว่า แม่เมื่อวานนี้แม่กิ่งไปเอาเสื้อผ้ามาใหม่สวยๆค่ะ ก็เลยต้องมาลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เผื่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ อุดหนุนสนับสนุนสินค้าของแม่กิ่งค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนได้นะคะ เพื่อเป็นค่าอาหารค่าทรายแมวแล้วก็ค่าอื่นๆที่เราต้องใช้จ่ายในในชีวิตประจำวันของแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆเนี่ยค่ะ ค่าน้ำค่าไฟด้วย ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะคะ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งน้ำมันพิมพิลา มีทั้งสบู่ มีทั้งผ้าถุงแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ค่ะ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะว่าตอนนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้มีงานอะไรทำ <coughs> แม่กิ่งก็ได้อาศัยเนี่ยค่ะ ขายของให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ เอ่อมีไลฟ์ทางต่อตอด้วยค่ะ <coughs> โทษทีค่ะ โอ้ ช่วงนี้แม่กิ่งเองก็อาการไม่ค่อยดีนะคะ อาการไม่ค่อยดี อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนก็เป็น เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะคนหรือว่าแมวเนาะ ก็เป็นกันไปหมด ตอนนี้เอาทุกทางค่ะ เพราะว่าลูกเยอะ ลูก ลูกเยอะ แม่กิ่งก็ต้องหารายได้หลายๆทางค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เลี้ยงพวกเขาเนาะ มีกำลังเลี้ยงดูพวกเขาได้ เพราะว่าเรารับพวกเขามาดูแลแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีความเมตตาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนก็คงจะเป็นไปได้ยากค่ะ ที่แม่กิ่งจะดูแลพวกเขาได้ดีแบบนี้ค่ะ เนี่ยอย่าแกล้งกันลูกไม่เอาไม่หัวชนกันนะครับ สองหนุ่มของแม่ครับ อืม สองหนุ่มของบ้าน เออ นำชัยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลูก เขาจะเอาหัวชนกันสองหนุ่มเนี่ย เออ นำชัยมาหาแม่ครับ นำชัยมาหาแม่ ช่วงนี้นำชัยก็อ้วนขึ้นนะคะ ท้องเต็มเต็งขึ้น จากตอนแรกที่ผอมๆ ตอนนี้ก็อ้วนขึ้นมาแล้วค่ะ อ้วนขึ้นมาแล้ว ตุนตุนกลัวอะไรลูก ฮะ กลัวพี่ๆแกล้งกันเหรอลูก ฮะ กลัวพี่ๆแกล้งกัน วิ่งมามุมนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดู เราไปดูเสื้อผ้ากันต่อเลยนะคะ ไปดูเสื้อผ้ากันต่อเลยเนาะ ว่าสินค้าที่แม่กิ่งเอามาใหม่เป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่ผมด้วยนะครับ แม่จะได้มีกำลังดูแลพวกผมครับ ขอบคุณครับ พ่อพ่อแม่ท่านใดสนใจสินค้าก็ให้เอ่อ ไอ ดี ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ที่ เค ที จุดสองสองศูนย์สี่ ค่ะ หรือไม่ก็โทรมา ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง สี่หนึ่งหกสาม ค่ะ ไลน์มาหรือว่า เอ่อ โทรมาหาแม่กิ่งได้ค่ะ บางท่านอาจจะแคปไม่ทัน อาจอยากจะให้แม่กิ่งส่งแบบให้ดูก็ทักมาได้ค่ะ ทักมาได้ ยังไงแม่กิ่งก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ การ์ตูนกับพี่ทองหยดนอนรอออเดอร์จากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่นะคะ อย่าลืมสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของพวกหนูด้วยนะคะ นอนเต็มอ่างเลยค่ะ พวกหนูจะนอนรอนะคะ ลูกๆนอนรอนะคะ ลูกๆนอนรอออเดอร์นะคะ นอนรอออเดอร์พ่อพ่อแม่สั่งของมานะคะ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าทุกท่านค่ะ ที่ที่จะสนับสนุนอุดหนุนสั่งสินค้าของพวกเรานะคะ สตูลกับพี่ทองหยดสองพี่น้อง แล้วก็สายฟ้าด้วยค่ะ สายฟ้าก็นอนรอเหมือนกันครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ